ข้าว
อันนี้
สีสีสีเหลือง
อันนี้สี
สีน้ำมัน
สี
สีเขียว
นี่สี
ชมพูหมุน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 ไปอีกก็จะเลย
ไข่อีสเตอร์เหรอคะ
เอะอันนี้โอ๊ย
อ่ะ
ไหล
อืมอ่ะใส่ตาด้วยสิคะ มีตายัง ขา เฮ้ย
มันที่ผมผมครับหลังครับ
มีผมด้วยเหรอคะ
เออเออต้องหลัดดี
อ่าสวัสดีค่ะ
เออต้องหลัดดีครับ
สวัสดีครับ
สี สีเขียว
โอเค ตัวพี่เอิร์ธสีอะไรคะ
เออพี่เออสี สี
นี่ตัวนี่ตัวเหรอลูกตัวตัวสีอะไรคะ
สีสีน้ำมัน
แล้วตรงนี้
สีชมพู
อันนี้ขาสีอะไรคะ
กาสีเหลืองกาสีเหลือง
แขนสีอะไรคะ
เขียวสีสีเขียว ครับป๊าป๊า ว่าไข่แก่ยัง
ยังเลยค่ะ ใส่เสื้อด้วยเหรอคะ ใส่เสื้อสีอะไรคะ
ไข่แค่สี ชมพู
ใส่เสื้อสีชมพู โอเคค่ะ ใส่เสื้อสีชมพูโอ้ใส่เสื้อให้พี่เอิร์ธเหรอคะ เอิร์ธใส่เสื้อด้วย เสื้อสีอะไรคะ
เออสีชมพู
เสื้อสีชมพู น่ารักจังเลย
เออบ้านพี่เอ็กซ์ก็
เอิร์ธ โอเค ปั้นพี่เอสเหรอคะ ปั้นพี่เอสโชแรนเหรอคะ
พี่เอ็กพี่เอ็ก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 แล้วก็พี่เออหน้าเดินแม่หนู
จ้าหนูชอบพี่เอสมากเลย พี่เอสร้องเพลงอะไรอะลูก
เออ เออโอ๊ต
พี่เอิร์ธชอบพี่เอิร์ธ
พี่โอ๊ตต้องเป็นอะไรพี่โอ๊ตและแล้วพี่ปาเน่อะไรโอ๊ต เออพี่ก็เออ พี่เออกับปาเน่พี่เออก็ อ๋อแม่ ใช่ แก ง แข็ง
ใส่ตาด้วยลูก ใส่ตา ตาไหนตา ตาไหนคะ
ตา นี่
อ่าฮะ ตามีกี่ข้างคะ
ไป ข้าง
อ่า หนึ่งแล้วก็สอง
สอง
อ่า ตาให้ตรงๆกันด้วยลูก ตาตรงๆกัน เอาปากด้วย เอาปากด้วย
ปากข้างใน
ปากก็อยู่ใต้ใต้ตาลูก อุ้ย อันนี้ อันนี้ใครคะ อันนี้ใครคะ
อันนี้โอจ้ะ
อันนี้ พี่เอิร์ธ อันนี้ใครคะ
บีเอ
พี่เอสนะคะ พี่เอสเชอรันนะคะ
บี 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 เอ เอ
พี่เอส โอ้ยพี่เอส
เอเอ
พี่เอสของหนู น่ารักจังเลย โอ้โห พี่เอสมีผมด้วยเหรอคะ บ๊ายบาย อ่ะ สวัสดี บ๊ายบาย สวยๆสิคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย